ปก.หรือว่าปืนกลเนี่ยนับเป็นหนึ่งในอาวุธที่อยู่คู่กับทหารมายาวนานตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 นู่นเลยนะครับแถมในปัจจุบันเนี่ยการจัดหมู่ปืนเล็กก็ยังมีพลยิงปืนเล็กกลอยู่ทั้ง 2 ชุดยิงเป็นเรื่องปกติไปซะแล้วครับซึ่งปืนกลเนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายขนาดหลายสไตล์แตกต่างกันไปตามการใช้งานแต่ละหน่วยนะครับโดยวันนี้ครับ Valor Story ได้รวบรวมปืนกลอเนกประสงค์และปืนเล็กกลตัวตึงที่มีประจำการในไทยมาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันครับมาดูกันว่าทุกท่านเนี่ยชอบปืนกลกระบอกไหนกันบ้าง
ฟังโฆษณาซักแป๊บคร้า
ประกาศย้ายร้านใน Shopee ครับทุกคนร้าน Valor Tactical ได้เปิด Account ร้านใหม่ใน Shopee แล้วนะครับ ตามไป Follow กันด้วยนะครับทุกท่านกด Follow ทั้งทีเนี่ยร้านเราก็ต้องมีของสมนาคุณอยู่แล้ว โค้ดส่วนลด 200 บาทนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโค้ดอื่นๆของทางร้านอีกด้วย ย้ำอีกครั้งครับ Account ใหม่ของ Valor Tactical ใน Shopee อย่าลืมไปกด Follow กันเยอะๆเด้อ เริ่มต้นที่อันดับ 4 กันก่อนนะครับ ปืนกลคุณปู่ M60 หรือว่าปืนแรมโบ้ครับ ก็ถือว่าเป็นไอคอนแห่งยุคสงครามเวียดนามที่เด็กหนวดหลายๆนายเนี่ยต้องคุ้นเคยกันอย่างแน่นอน ผลิตโดยสหรัฐและเข้าประจำการตั้งแต่ปี 1957 โดยเป็นปืนกลอเนกประสงค์ทำงานด้วยแก๊ส สามารถถอดเปลี่ยนลำกล้องได้รวดเร็ว โดยไม่ต้องจัดระยะหน้าลูกเลื่อนเหมือนปืนกลแบบเก่า เช่น ปกบ 88 ครับ ถ้าใครแข็งๆเนี่ยจะยิงแบบประทับไหล่ยิงก็ได้ หรือว่าจะแนบสะโพกก็ดี แต่ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยก็ตั้งยิงบนขาทรายและขาหยั่ง M112 ดีกว่าครับ ลำกล้องกว้าง 7.62 ยาว 560 มิลลิเมตร เกลียวในลำกล้องเนี่ยมี 4 เกลียว เวียนขวาครบรอบที่ระยะ 305 มิลลิเมตร ใช้กระสุนขนาด 7.62 คูณ 51 มิลครับ ความเร็วต้น 853 เมตรต่อวินาที อัตราเร็วในการยิง 550 นัดต่อนาที ระยะยิงไกลสุด 3,725 เมตร ระยะยิงหวังผล 1,100 เมตร ส่วนเครื่องป้อนกระสุนเนี่ยเป็นสายกระสุนข้อต่อโลหะบรรจุ 100 นัด น้ำหนักทั้งกระบอกเนี่ยก็ 10.5 กิโลกรัม ถ้าใครยิงแบบแรมโบ้นี่บอกได้เลยครับว่าโคตรอย่างเท่ เป็นปืนที่ต้องบอกว่าถึงจะเก่า แต่ก็ยังดูเก๋าเก๋าอยู่เลยนะครับ อันดับ 3 ปืนกล 38 หรือ Mac 58 ครับ ผลิตโดย FN Herstal เบลเยียมครับ ปีเข้าประจำการเนี่ย 2538 ทำงานด้วยแก๊ส ดันต่อลูกสูบแบบช่วงชักยาว ลูกเลื่อนขัดกลอนกับบ่าในโครงปืน อัตราเร็วในการยิงเนี่ยก็สามารถจัดปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ครับ ป้อนกระสุนด้วยสายกระสุน และเวลาลำกล้องร้อนก็สามารถเปลี่ยนได้รวดเร็ว จะใช้การตั้งยิงบนขาทรายที่ห้อยอยู่กับตัวปืน หรือว่าจะตั้งยิงด้วยขาหยั่งบนพาหนะบนฮอ ซึ่ง signature ของมันเนี่ยก็คือพานท้ายที่เป็นไม้สุดคลาสสิก แถมมันเนี่ยยังถูกอเมริกาซื้อไปผลิตเอง และชุบตัวใหม่โดยใช้ชื่อว่า M240 อีกด้วยครับ ความกว้างปากลำกล้องเนี่ย 7.62 ยาว 630 มิล ความยาวของปืนทั้งกระบอกเนี่ย 1,268 มิลลิเมตรคือน้ำหนักปืนเปล่าเนี่ย 11.8 กิโลกรัมต้องบอกว่าหนักกว่า M60 อีกนะครับ เกลียวลำกล้องเนี่ยมี 4 เกลียวเวียนขวาครบรอบที่ระยะ 305 มิลลิเมตรครับอัตราเร็วในการยิง 650 ถึง 1,000 นัดต่อนาทีก็ปรับได้ตามความต้องการแบบที่บอกไปนะครับความเร็วต้น 834 เมตรต่อวินาทีระยะยิงหวังผลเนี่ยเป้าหมายเป็นจุด 800 เมตรเป้าหมายเป็นพื้นที่ 1,800 เมตรครับก็ถึงแม้ว่าจะเป็นปืนสุดคลาสสิกที่มีน้ำหนักเยอะแต่ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าทนมือทนเท้าของทหารบกไทยถูกใจทหารหลายๆนายแน่นอนครับ อันดับ 2 ปืนเล็กกลมินิมิ M249 ครับ เป็นปืนกลที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Fabrique Nationale Herstal Belgium ครับ โดยปืนต้นแบบเนี่ยสร้างเสร็จในปี 1974 โดยมีการเอากระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตรแบบ M193 มาใช้ และตั้งชื่อสุดน่ารักน่ารักว่า Minimi Light Machine Gun หรือว่าปืนกลเบามินิมิครับ แต่ต้องบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีคนสนใจมาก แต่ว่าจนเวลาผ่านมาเรื่อยๆครับก็ดันมีคนทะลึ่งพัฒนากระสุนขนาด 5.56 มิลลิเมตรชนิดใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือกระสุนแบบ SS 109 ซึ่งมันโคตรจะเหมาะมากๆ แล้วก็พอดีพอดีครับ ทางสหรัฐเนี่ยเขาก็กำลังวอนอยากจะได้ปืนใหม่ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาใช้คุณปู่ M60 ที่เก่ากึกแถม M60 เนี่ยมันยังใช้กระสุน 7.62 ด้วย ซึ่งสหรัฐเนี่ยเขาก็อยากได้ปืนกลที่ใช้กระสุนร่วมกันกับปลยตระกูล M16 ได้ ซึ่งก็คือกระสุน 5.56 นั่นแหละครับ เพื่อที่กำลังพลเนี่ยจะได้ไม่ต้องแบกกระสุนไปหลาย ๆ แบบ แล้วก็ลดภาระการส่งกำลังด้วย ซึ่งด้วยเหตุฉะนี้ครับสหรัฐเนี่ยก็เลยซื้อลิขสิทธิ์มินิมิมาผลิตเองซะเลย โดยต่อมาเนี่ยก็เข้าประจำการในกองทัพบกและนาวิกโยธิน โดยตั้งชื่อใหม่แบบเท่ๆว่า M249 มาจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งตั้งแต่นั้นมาครับปืนกลนี้เนี่ยก็กลายเป็นที่นิยมใช้งานกันอยู่หลายประเทศทั่วโลกรวมถึงไทยด้วยครับ เพราะว่าช่วงปีพศ 2531 เนี่ยไทยเราเนี่ยก็ได้นำเข้าประจำการจำนวน 1,000 กระบอก เพื่อใช้แทนปืนกล M60 สุดเก่ากึกกึกนั่นเองครับ ลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยก็เป็นปืนกลที่ทำงานด้วยแก๊ส ขัดกลอนด้วยลูกเลื่อน ชนิดหมุนตัวขัดกลอน ป้อนกระสุนด้วยสายกระสุน หรือใช้ซองกระสุนตระกูลปลย M16 ได้ด้วยลำกล้องกว้าง 5.56 ยาว 466 มิลลิเมตรมี 6 เกลียวเวียนขวาครบในระยะ 178 มิล ความยาวของปืนเนี่ย 104 เซนติเมตร น้ำหนักรวมขาทราย 6.875 กิโลกรัม โดยอัตราความเร็วในการยิงเนี่ยก็ 725 นัดถึง 1,000 นัดต่อนาทีครับ แล้วก็ยิงต่อเนื่องได้ 85 นัดต่อนาที โดยระยะยิงไกลสุดเนี่ย 3,600 เมตร และระยะยิงหวังผลเนี่ยก็คือ 1,000 เมตร นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการออกลูกออกหลานมาอีกหลายเวอร์ชันครับ อย่าง M249 Paratrooper ที่มีลำกล้องปืนเนี่ยสั้นกว่าตัวมาตรฐานทำให้มีน้ำหนักเบาคล่องตัว และ M249 Special Purpose Weapon ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับ ทั้งตัดลำกล้องให้สั้นลง และเพิ่มรางปิกาทินนี่เข้าไป เพื่อใช้อุปกรณ์ต่างๆ
กูเหนื่อยจังปะ
และมาที่อันดับ 1 ปืนเล็กกลเนเกฟนั่นเองครับ Negev Light Machine Gun หรือว่าปลกเนเกฟเป็นปืนเล็กกลน้ำหนักเบาที่ผลิตจากบริษัทอิสราเอล Weapon Industry ในอิสราเอลช่วงปี 1995 ซึ่งจะเรียกว่าเป็นคู่แข่งตัวตึงกับมินิมิก็ได้ครับ โดยการออกแบบเนี่ยก็น้ำหนักเบา แล้วก็คล่องตัวกว่าปืนกลอเนกประสงค์เก่าๆทำให้มันเนี่ยใช้งานได้ทั้งหน่วยทหารทั่วไปแล้วก็หน่วยรบพิเศษ ส่วนจุดเด่นที่โคตรเท่เนี่ยก็คือพานท้ายที่มันพับเก็บได้ครับทำให้ตัวปืนเนี่ยมีขนาดกระทัดรัดอย่างกับปืนเล็กยาวเลยแหละ โดยมีทั้งเวอร์ชั่นที่ใช้กระสุน 7.62 และ 5.56 สามารถปล้อนกระสุนได้ทั้งแบบสายกระสุน แล้วก็แบบซองกระสุน และอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือคันบังคับการยิงเนี่ยปรับได้ทั้งยิงแบบ auto แล้วก็ยิงทีละนัดครับ ซึ่งก็จะได้ยิงหวังผลในระยะไกลได้แม่นยำมากขึ้น ทำงานด้วยระบบลูกสูบแก๊สหรือ gas piston operating ยิงจากตำแหน่งหน้าลูกเลื่อนเปิด ระบบขัดกลอนแบบลูกเลื่อนหมุนตัวขัดกลอน เข็มแทงชนวนแบบพุ่งกระแทกลำกล้องกว้าง 5.56 ยาว 460 มิลลิเมตร 6 เกลียวเวียนขวาครบรอบใน 178 มิล โดยความยาวของปืนทั้งกระบอกครับ 1,020 มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักของปืนทั้งกระบอกเนี่ยก็อยู่ที่ 7.4 กิโลกรัม ความเร็วต้น 915 เมตรต่อวินาที อัตราการยิงด้วยซองกระสุน 850 ถึง 1,050 นัดต่อนาที และ 950 ถึง 1,150 ต่อนาที เมื่อใช้สายกระสุนครับ โดยใช้กระสุนขนาด 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตร SS 109 M855 NATO ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับปืนกลตึงๆของทหารบกไทย ท่านไหนชอบปืนอะไร เคยยิงปืนไหนมาบ้างก็มาเสริมข้อมูลกันได้ครับ คลิปหน้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ก็อากาศเย็นนิดหน่อยนะฮะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Holiday Gift Festival เทศกาลของขวัญต้อนรับวันหยุด สินค้าเวลเลอร์ PX ลดจัดให้ในราคาพิเศษ ไม่ว่าจะนำไปเป็นของฝากของที่ระลึก หรือของขวัญสำหรับจับฉลาก สามารถเลือกสรรได้แล้ววันนี้ทุกช่องทาง ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 แจ้งเพิ่มสำหรับลูกค้าเจ้าหน้าที่หน่วยงาน เพียงแสดงบัตรข้าราชการ จากปกติลด 10%พิเศษลดเพิ่มเป็น 15%ที่ช่องทาง Facebook Line แอดและหน้าร้าน ส่วนลูกค้าทั่วไปไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะยังได้ส่วนลด 10%ทุกช่องทาง และทางเวลเลอร์ของเราก็ขอแจกรางวัลสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อครบ 1,000 บาท ได้สิทธิ์ลุ้นรางวัลสุดพิเศษ ประกาศผลแจกรางวัลวันที่ 8 มกราคม ปี 68 นะคะ ไปช็อปกันค่ะ
Valor PX Standard Operation Shirt มาพร้อมกับนวัตกรรมการดีไซน์ที่ระบายอากาศได้ง่าย กับช่องระบายอากาศด้านข้างลำตัว แห้งอย่างไว ใส่สบาย พร้อมลุยภารกิจทุกรูปแบบ เนื้อผ้ายืดหยุ่นเหมาะทุกการเคลื่อนไหว ใส่ใจทุกตะเข็บตัดเย็บด้วยคุณภาพ หากใครสนใจช่องทางสั่งซื้ออยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วครับ Valor PX จาก Valor Tactical